อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย
ยกมือหน่อยนะคะ
ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจเดียวกระดิกนิ้วชี้จริงด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำทรวง เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ไหนๆมีไหม
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย
เรายืนอยู่ข้างหลัง
ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง และขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วก็เอานะ เอายังไงดี มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
หมายเลขหนึ่งยกมือขึ้น ผู้จัดการผอดูนะหมายเลขหนึ่งค่ะหมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก หมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดหมายเลขเก้าหมายเลข10 11 12 13 14และ15 15ท่าน อ่ะตอนนี้เราได้ผู้เข้าประกวดอาชีพ35ท่านแล้ว ต่อไปเป็นการแสดงโชว์ตัวบนเวทีทีละท่านเรียงแถวมาเลยหมายเลขหนึ่งเดินค่ะ
หมายเลขหนึ่งเดินแบบมาเลยค่ะ เดินเดินเดิน เออ
คุณต้อง present
โพส ต้องโพสค่ะ
คุณต้อง present คุณต้อง present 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 ด้วย
เธอพี่ ตรวจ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 
ทำให้คณะกรรมการเขาตาตึงคุณ
เอ้ยดูการ present นะดูกัน
หมายเลขสองครับหมายเลขสอง
หมายเลขสองมาในชุดทีมแซน
ซันต้าซันตี้ คนนี้เป็นแฟนเก่าเป็นแฟนเก่าคุณกอไก่คุณกอไก่ หมายเลขสามครับหมายเลขสาม
หมายเลขสามปอสนาม แม่ สนามเออ
หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่
สี่ห้าขึ้นคู่เลยค่ะขึ้นคู่
อ้าว4 5คุณโก้
อย่าลืมโพสค่ะอย่าลืมโพสโอ้
4 5ขึ้นโค้4 5ขึ้นโค้ สี่มาสี่มา สี่มาสี่มา หมายเลขหกหมายเลขหก
ต่อไปค่ะนางโชว์
เจ้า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  โอ้ย ลูก เอาหมายเลขเจ็ดค่ะสารวัตรแจ๊
สารวัตรแจ๊ค่ะสารวัตรแจ๊ อย่าจับผิดนะคะสารวัตรแจ๊ค่ะโพสสารวัตรแจ๊ค่ะ โอเคโอเค
เจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดค่ะก็เจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด
เทเลทับบี
แปด้ แปด
โมแดงโมแดง
แปดแปดแล้วอ่ะ
โมแดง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 
เก้าค่ะเก้า
วันนี้พกค่ะวันนี้พก ภาษาบ้านเราเรียกว่าขอทานนั่นเองโอ้
โอ้
ย ทุ่มขนาดนั้นแต่ทุ่ม ไม่มีเงินค่ะ ผ่านไป
10ค่ะ10 10 10
ไม่มี แต่โคมาก่อน อันนี้เป็นชาดอนะดอมาจากดอยหมึง กับดอยหมู
11 11
สองดอยนี้
11 12 13
เศรษฐีดูใบและดูกิ่ง ข้างล่างก็ดูก้านด้วย ใบเขียวเปล่าก็ไม่รู้น้องแค่แคนเลยค่ะ
อ้าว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 
น้องเคียวโกะนั่นเองต่อไปค่ะอันนี้มาในทีมของ ตำรวจหญิง ดิฉันก็ไปเรียกเขารปภซะอย่างนั้น เอาดิ ว่าไปกินปะ
ไฟ ไม่แค่อีกสักครู่เราจะรู้ผลการตัดสิน
ใช่
15 ท่านเมื่อท่านโชว์ตัวแล้ว
จ้ะ
เอาเก็บเข้ากุ
ค่ะเชิญท่านนั่ง
เก็บเข้ากุเดี๋ยวฟังรอฟังผลรอฟังผล
เดี๋ยวรอฟังผลเชิญท่านนั่งตามลำบากกันก่อน
รอฟังผล รอฟังผลนะครับรอฟังผล รางวัลใหญ่มากบอกเลย
เออ
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ถึงเวลาสนุกแล้วสิ
สวัสดี
สวัสดี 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 สวัสดี
สวัสดี สวัสดี มาดูกันดิ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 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 nine. โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วขมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะเข้าใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วขมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจโอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วขมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะเข้าใจเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วขมตัวเล็กดีอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นโยกย้ายมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจโอ้ยคนอะไรทำไมช่างงามงามงามชื่ออะไรที่อยากจะถามทัก
จำไว้เสมอ บ่ว่าชีวิตสิเป็นจังไดก็ตามแต่ บ่ว่าสิฮ้อนบ่ว่าสิหนาว บ่ว่าสิทุกข์บ่ว่าสิจนบ่ว่าสิรวย กินเบียร์ซะก่อน เอ๊ะคือบ่เย็นว่ะ คือบ่เย็นว่ะลูก
ยายแหลมอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคงสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอโมนะที่ร่างกายอย่าทำให้เขาเรียกกายไปเป็นของดี พอลงนาเกิดมายังลา ยายแหลมโซพีก็มาดีแผ่น ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงย้อนนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาลายเว พอทุกทีพอมายิ้มพอทีมาทำเพลงให้น้องว่าดี มายักยายัสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ ทุกทีกันนา โอ้ ละนา
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้ว
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอ้ายปีไกล งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแคน แงนเบิ่งองค์นาคผู้องค์คันธาแต่บ่เห็นแฟน คงผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแกน เด้ ใจ พังพัง
น้องได้ยินสะอื้นจนใจเจือนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอ บ่รู้ตนน้องบ่ เจ้าคือต่อตะละลอลอลอง เหลียวเบิ่งคนฮ้อง เสียงจวดจวดบั้งไฟแสน น้องได้ยืนมองเห็น แนมเบิ่งแผ่นปืนก้อนขี้ฟ้า มันเชื่อบ่ได้ สากผู้ชายอ้อนคำวาจา สักแม่น้ำทั้งห้า มาบอกสัญญาให้เฮาคืนงาม เสียงดังปัง ดังปัง ดังปัง คาราบาดังปัง ที่มาลงหมู่บ้านคนวิ่งสนั่น เสียงดังปังที่มาลงหมู่บ้านคนวิ่งสนั่น คุ้มพยานไฟแตกอยู่ห่างก็เลยย่านสาย เพื่อจะให้จูใส่ปั๊มใจ เจ็บคักหลายนั่นละคักคักหลายแม่ใจลืมน้อง เครือของน้องน้องของน้องของคนพ่อกระเทินยังบอกให้นางสาวหา เห็นบั้งไฟแสนตั้ง 5 3 2 1 ไป อยากผูกหัวใจให้บั้งไฟลอยไปลมลม และลมลมลม ลมที่ผ่าดังมาทมทม และลอยลอยไป ตกใจอ้ายลมลม สายแถวทงแถวจม ลงอารมณ์บ่สมน้ำใจ โอฮาโอฮาโอฮาโอ สาวยโสยืนห้องยืนห้อง เห็นพี่น้องเสิร์ฟกับความเดิม ใจสะเทือนบ่มีหม่องม่วน ลมทวนทวนเด้ใจอีนาง หากว่าห่างอยู่กลางสวนแคน บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่า ใจเหงาฮักเฮามันแห้ง ใจเหงาฮักเฮามันแห้ง สายน้ำทวนไหลเลื่อนไหลล่อง ไหลยาวๆลงสีของน้อง ของน้องของน้องของน้อง จนลงห้องแม่ส่งเสียง อยากลงเสียงหัวใจของน้อง ผูกใส่คอบั้งไฟแสนจน ให้ไปอยู่ลมใจของอ้ายปักหัวแต่ชายมันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชาย น้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสาย บ่เห็นอ้ายมาบ้านผีสิง น้องกะย่างตามหา เลี้ยวไปเทิงชิงช้า กะยังแนมหาบ่พ้อ เจ็บใจแท้เด้จนว่าย่างเซน้ำแทบจะรอ ถ้าบ่เห็นปัดมาพ้อ อ้ายมารอ ไผน้ออยู่ข้างเด้งดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง เด้งดึง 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 อะเด้งดึง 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 ตกตะลึงอ้ายมีคู่แล้ว คู่แล้ว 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 ใจเอ่ยแป๋วให้บ่เศร้า เจ็บใจเราเขามาเป็นคู่ น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึง ตกตะลึงมาขอยืนเจอ สัญญานัดเจอบ่เห็นอ้าย บ่เห็นอ้าย ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็น น้องทำใจเย็นๆ ก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชาย น้องนี่เจ็บใจหลาย แต่เช้าจนสาย บ่เห็นอ้ายมาบ้านผีสิง น้องกะย่างตามหา เลี้ยวไปเทิงชิงช้า กะยังแนมหาบ่พ้อ เจ็บใจแท้เด้จนว่าย่างเซน้ำแทบจะรอ ถ้าบ่เห็นก็มาพ้อ อ้ายมารอ ไผน้ออยู่ข้างเด้งดึง นัดกัน อยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 แต่เลยแปลวให้บ่เศร้าเก็บแต่เราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงอายมายืนเจอสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ขอบคุณค่ะ
หมายเลข
29
หมายเลข29
หมายเลข29ครั้งที่หนึ่งโอ้
อากาศยามาแล้ว
เอาตากล้องค่ะตากล้อง
ขอบคุณค่ะสุริยาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะยินดีกับโชคอีกครั้งนี้
อ่ะ ต่อไป อ๋อ เมื่อกี้ จากรางวัล
ใหญ่
ใหญ่ มีรางวัลใหญ่ขึ้นมาอีก
ใหญ่ขึ้นไปอีก
เนาะ
เนาะ
เอออ่ะให้อาจารย์น้องเมย์ประกาศเอง
หมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข
หมายเลข 97 ค่ะ
97โอ้ มาเร็ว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 นับหนึ่ง นับสอง
กำจัดแจ้งภัย
นับสามออกมาแล้ว
นครขอนแก่นเหรอนครขอนแก่นใช่ไหม
จากทีมนครขอนแก่นค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ อันนี้คือรางวัลใหญ่ขึ้นมาอีก ผ่านพิธีกรให้ได้ก่อน ตรงนี้ก็มีคนอยู่เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ